สวัสดีค่ะ โปรปาย Patcharajutar Kongkraphan ค่ะ ก็วันนี้อากาศตอนเช้าค่อนข้างดีนะคะ เกมก็ไปเรื่อยๆ ยังฝืดๆนิดนึง เพราะว่าเราไป on ในระยะที่ ถามว่าไกลไหมมันก็ไม่ได้ไกลมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นระยะที่แบบทำเบอร์ดี้ได้ง่าย ก็ประมาณคันธงหรือคันธงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จังหวะเปลี่ยนเลยก็คือช่วงหลุมเราออกฝั่งหลุม 10 ก่อน ช่วงหลุม 16 นะคะเป็นพาร์ 5 ซึ่งเราถึงอยู่แล้ว เราก็ พอได้เบอร์ดี้หลุมนั้น เราก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ 16 17 18 แล้วก็ต่อ 5 เบอร์ดี้ติดอะค่ะ 16 17 18 แล้วก็ 1 2 เราก็ทำเบอร์ดี้มาไหลลื่น แล้วก็ตีเกมเวจค่อนข้างดีค่ะอาทิตย์นี้ หลุม 4 จริงๆ มันเป็นช่วงที่ลมค่อนข้างแรงนะคะ ตอน back ตอนฝั่ง9หลุมหลังเนี่ยก็เราก็พยายามเผื่อลม แต่ว่าเราตีซ้ายไปนิดนึงอะลมมันพัดไม่มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยตกทราย แล้วอีกอย่าง วันนี้ปักธงหลุม 4 เนี่ยซ้ายแบบซ้ายไปมิดเลยแล้วซึ่งเราต้องตีอ้อมจากทราย เราก็แบบเอาไปไว้หน้ากรีนก่อน แต่เราชิปสั้นก็เลยคัดเก็บไม่ลงค่ะ ก็เสียแต้ม ก็โบกี้จริงๆหลุมนั้นก็ถือว่าโอเคแล้ว ใช่ก็พยายามโฟกัสพยายามมีสมาธิกับเกมตัวเอง พยายามอยู่กับเกมตัวเอง แล้วก็ รู้ว่าตรงไหนพลาดได้ไม่ได้พยายามแบบต้องคุมหลุมนี้สนามเนี้ยค่อนข้างต้องมี สติแล้วก็สมาธิตลอด เพราะว่ามันต้อง tee shot ให้ดี แล้วก็วางบอลให้แม่น เพราะว่าแต่ละ condition เนี่ยมันจะยากหรือง่ายเนี่ยอยู่ที่ pin position วันนี้ก็ถือว่าวางบอลได้ดี tee shot ได้ดีกว่าเมื่อวานนะคะ ก็เลยทำเบอร์ดี้ ใกล้ๆได้หลายหลุมค่ะรอบสุดท้ายก็จริงๆก็อยู่ที่ condition สนามเลยค่ะ แต่ว่าพยายาม keep ความแบบสม่ำเสมอความ consistency ไว้ เพราะว่าเราก็ work เรื่องนี้มาโดยตลอด แล้วก็อยากทำเกมให้สม่ำเสมอ เสียผิดพลาดให้น้อยที่สุดแล้วก็เล่นอยู่ในเกมของตัวเอง มีสมาธิแล้วก็สติตลอดนะคะสำหรับการเล่นพรุ่งนี้ค่ะ ก็พรุ่งนี้นะคะไทย LPGA ทัวร์นะคะแฟนเพจนะคะมีถ่ายทอดสดนะคะ วันสุดท้ายนะคะฝากเชียร์ฝากติดตามนักกอล์ฟ สตรีแล้วก็ทุกๆทุกคนด้วยโดยเฉพาะปายนะคะ ก็วันสุดท้ายก็อยากทำให้เต็มที่แล้วก็ หวังว่าจะทำได้ดีที่สุดแล้วเอาชัยชนะกลับบ้านค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ